มาจากที่ไหนกันครับ
จังหวัดแพร่
มาจากแพร่เลยครับ มายังไงครับเนี่ย ขับรถ
ขับรถมากันเองค่ะ
ตรงดิ่งมาที่นี่เลย
ค่ะ
ครับ
เตรียมตัวเตรียมใจว่าเขาจะเขาอ่านจะหาข้อมูลในนั้นเพิ่นบอกว่าจะมีให้ฮื้อสาภาพเราก็คิดว่าเอ๊ะเขาอยากใส่ชุดไทย ชุด ไพรเวทแล้วก็ชุดอยากสวยงามสบาย
ครับ เสร็จแล้วถ่ายกี่ภาพ
ๆโอ้โห มาแล้วเกินคาด
เกินคาดนะครับ
ความสุขในการได้ยังแต่เลยที่บอกเฮ้ยมีแต่ถ่ายเองใน
ครับ
มือถือ ดีผังบดีผัง
อืม
บดีกับโลกขวาง
ชอบมากโมเมนต์นี้
ครับ โอเค ครับ มีความสุขนะครับ วันนี้
เจ้ามีความสุขในการ
โอเค ครับ ถือว่าเป็นของขวัญให้กับวัยเก๋า
โอ้ยขอบคุณมากเลยเจ้า
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณจ้า
อย่างเพื่อนบอกแหละ
ครับ
เพื่อนยังบอกว่าแต่กะบอกแต่เอาเข้าไปดูเลยก็ส่งลิงก์ให้กันส่งลิงก์ให้กันอ่ะเอาหาโอกาสมา
ครับ
หาเวลาหาโอกาสมาตั้งใจมาเลย ก็คือแต่งชุดมาจากบ้านเลย
ครับ
ตั้งใจจริงๆคิดมาเป็นเดือนเลย
โอ้ขอเสียงปรบมือหน่อยครับโอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับการร่วมกิจกรรมวันนี้